สวัสดีค่ะทุกคนฝนนะคะฝนจาก 30 Something ผู้หญิง30บวกค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ BDMS Wellness Clinic นะคะ วันนี้เนี่ยฝนจะมาฟอกสีฟันแบบซูมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวิธีการเนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวฝนจะโชว์ฟันให้ทุกคนดูก่อนก่อนที่จะฟอกเนี่ยว่ามันเหลืองแค่ไหนเนาะ สวัสดีค่ะ
วันนี้อยากมาฟอกสีฟันเนาะ
ใช่ค่ะฟอกสีฟัน
เคยฟอกมาก่อนไหมคะ
อ๋อเคยฟอกแต่แบบ ที่บ้านค่ะ
อืมเคยฟอกมากี่รอบ
เคยฟอกรู้สึกประมาณ2-3รอบแล้วแต่ว่าประมาณ1-2ปีได้แล้วค่ะ
ที่แล้วอ๋อค่ะแล้วอันนั้นคือให้คุณหมอทำเป็นถาดให้หรือว่าไปซื้อแบบ
ใช่ ค่ะ
over the counter มาทำที่บ้าน
ไปซื้อที่คลินิกอะค่ะเป็นที่แบบฉีดยี่ห้ออะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้
คือคุณหมอเขาพิมพ์ปากแล้วก็ทำเป็นถาดให้ไหม
คือ คือมีรีเทนเนอร์ใสอยู่แล้วก็เลยใช้อันนั้น
อ๋อโอเค ก็เลยใช้รีเทนเนอร์แต่ฟันก็ค่อนข้างขาวอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ <laughs> อยาก
ในระดับหนึ่ง
ค่ะอยากได้ขาวอีก
ขาวอีกเออ
<laughs>
ก็ วันนี้เราก็จะมาฟอกสีฟันแบบเลเซอร์นะคะหรือเรียกว่าซูมนะคะ
ค่ะ
ก็ มันก็มีความใกล้เคียงกับแบบที่เคยทำมาที่บ้านนั่นแหละเนาะ
ค่ะ
ก็อาจจะมีเสียวฟันนิดหน่อยตอนระหว่างทำนะคะขั้นตอนการทำก็คือเดี๋ยวเราก็จะขูดหินปูนก่อนทำความสะอาดฟันก่อน
ค่ะ
ประมาณสัก20นาทีแล้วเสร็จแล้วก็นอนฟอกอีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง ขอ A3 ด้วยค่ะ เข้มกว่า A2 นิดๆ ถ้าตัวเลขน้อยแปลว่าสว่าง ถ้าตัวเลขเยอะแปลว่าเริ่มสีเริ่มเหลืองนะคะ อันนี้ A1 จะเห็นว่ามันจะสว่าง กว่า
อืม
ฟันของหนูนิดนึงเนาะ ระหว่างนี้หมอขูดหินปูนให้ก่อนเลยนะคะ
ได้ค่ะ
มันเป็นไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์
ค่ะ
มันการทำงานจะแตกต่างกับ ฟอกสีฟันที่บ้านนิดนึงก็คือคราวนี้มันใช้เวลาแค่ชั่วโมงครึ่งมันเหมือนต้องอัดความเข้มข้นให้มันสูงหน่อย
ค่ะ ค่ะ
ในครั้งเดียวแต่ถ้าสมมติว่าฟอกสีฟันที่บ้าน
ค่ะ
มันก็จะใช้แบบเราก็ฟอกทุกคืนทุกคืนทุกคืนเราใช้ความถี่เข้ามาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นความเข้มข้นมันก็จะต่ำๆเป็นแบบความเข้มข้นต่ำๆไปแต่ใช้ความนานและความถี่มากขึ้นเท่านั้นเอง
อืม ค่ะ
อันนี้มันก็เลยด้วยความที่มันสูงขึ้นมานิดนึงมันอาจจะมีโอกาสที่จะเสียวได้มากมากกว่าแบบทำที่บ้าน แต่ตะกี้ ไม่ได้เสียวเท่าไหร่เนาะ
ครั้งสองครั้งแรกก็ไม่ค่อยเสียวอันนี้ก็ไม่ค่อยแต่ก็มีแบบรู้สึกบ้างเป็นบางครั้ง
เพราะว่า หมอว่าโอเคมากๆค่ะ
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ตะกี้เนี่ยในห้องทำฟันนะคะ เราก็จะฟอกสีฟันทั้งหมด 3 ครั้งนะคะ ตอนแรกเนี่ยคุณหมอก็จะลงน้ำยาปกป้องเหงือกก่อน จากนั้นก็ตามด้วย น้ำยาฟอกสีฟันนะคะ แล้วก็ฉายแสงด้วยระบบซูม ครั้งละ 15 นาทีทำวนไปทั้งหมด 3 ครั้งค่ะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะได้ฟันที่ขาวๆแบบนี้เนาะ แล้วก็ ถ้าเกิดใครเนี่ยที่มีอาการเสียวฟันเนาะ ก็จะได้ยาตัวนี้ไปด้วยเป็นเจลป้องกันการเสียวฟันนะ สมมติว่าถ้าเกิดว่าเราเสียวฟันเนี่ยเราก็จะใช้ตัวนี้แหละทา แล้วก็อาการเสียวฟันเนี่ยก็จะดีขึ้นค่ะ ขึ้นไหม ให้ดูใกล้ๆ เดี๋ยวฝนจะขึ้นรูป before and after ให้ทุกคนดูนะคะ ถ้าเกิดใครอยากฟอกสีฟันแบบซูมเนี่ย ถ้ายังไงก็มากันได้นะคะที่ BDMS Wellness นะคะ วันนี้ฝนลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ